ได้ฤกษ์จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องมนต์ดำสั่งตายกันแล้วล่ะค่ะ โดยมีคู่พระนางเคมีใหม่อย่างบิวณัฐพลไรยวงศ์พระเอกแถวหน้าช่อง เจ็ด เอช ดี ประกบนางเอกสาวพริ้งชุติยาเจียนกุล พร้อมด้วยทีมนักแสดงและทีมผู้กำกับนำทีมพูดคุยถึงเรื่องราวของภาพยนตร์รวมทั้งการทำงานร่วมกันในภาพยนตร์เรื่องนี้ และเรื่องราวหลอนๆชวนขนลุกที่เรานักแสดงได้พบเจอในระหว่างถ่ายทำ โดยมนต์ดำสั่งตายเป็นเรื่องราวรักสามเศร้าของเพื่อนรักคนคนเดียวกันจนมีไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง จึงกลายเป็นโศกนาฏกรรมนำไปสู่ความแค้นที่ส่งต่อไปอย่างรุ่นลูก ซึ่งความแค้นนี้ยังไม่จบสิ้น และได้นำไปสู่ความน่าสยองขวัญไปพิสูจน์ความสยองขวัญและเรื่องราวของเขมรได้ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หญิงอริยานะคะ เรื่องนี้รับบทเป็นแพรค่ะ
ครับ เอกพรเลิศครับรับบทเป็นอินครับ
มอสพิเชษครับผมรับบทเป็นสอนครับผมอ่า
ใช่ค่ะ เป็นผีเรื่องแรก แล้วก็ เอ่อ คือเรื่องเนี้ยเราสองคนเนี่ยเป็นแฟนกัน แล้วเหมือนคนเนี้ยเขาจะเป็นเพื่อนรักกันมา แล้วเขาเหมือนไปเรียนวิชามา สายดำกับสายขาว แต่ไปดูนะคะว่าคนไหนสายดำสายขาว แล้วก็เขาก็ได้ใช้แบบว่าคาถาที่เขาเรียนมา มาทำกับคนใกล้ตัว ด้วยความที่แบบว่าด้วย ด้วยความรักหรือความเสน่หาหรืออะไรก็ตาม หรือการอยากลองของ มันเลยทำให้เกิดเรื่องราวขึ้นมาค่ะ
มันก็ยากนะครับมันเป็นเรื่องไกลตัวไม่ใช่ว่าไกลตัวมันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เรามองไม่เห็นแต่เรารู้ว่ามันมีอยู่ในสังคมไทยและแบบอยู่ตั้งแต่เล็กจนโตมันก็เห็นมาตลอดเห็นทั้งด้านดีและไม่ดี
ฉากยากฉากไหนครับผม
love scene ครับ
<laughs>
เพราะว่าคนดูเยอะถ้าแบบ
อยู่สองคน <laughs>
มีสองคนหุยเต็ม
มันเป็นเรื่องของความเชื่อครับ ความความศรัทธาในในวิชาที่เราเรียนมาครับ ทีนี้ทางผมผมก็เชื่อในแบบของผมทางทางคุณ
ใช่สอน
คุณสอนก็เชื่อในแบบของเขาแล้วยิ่งยิ่งเชื่อมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งมีความศรัทธามากเท่านั้นทีนี้
อ่า ใช่ครับ
แล้วแต่ละคนเนี่ยนำไปใช้ในแต่ละรูปแบบต่างกัน ทีนี้จะต่างกันอย่างไรก็ต้องเข้าไปชมในภาพยนตร์นะครับ
ทางอ้อมมะ
ก็มี
ทางอ้อมครับ
ใช่
นะใช่
ทางทางอ้อมก็คือแก้กันครับเป็นเป็นการใช้อาคมแก้กัน
ทางอ้อม
เราก็พยายามจะช่วย เขาก็พยายามจะสร้างอ่าอะไรครับปมขึ้นมาครับ
เราก็ช่วยช่วยตัวเอง
<laughs> ไม่ใช่
ช่วยช่วยช่วยแบบสนองสนองความต้องการของตัวเองไง
<laughs> ครับผม ก็อยากให้ไปชมกันเยอะๆนะครับ มันก็เป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับของใกล้ตัวเรา ความเชื่อเราอยู่กับคู่กับคนไทยมานานนานตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน ปัจจุบันก็ยังมีความเชื่อนี้อยู่ครับ ทีนี้ก็เรื่องนี้ก็เลยถูกนำมาเล่าในในรูปแบบของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ก็พยายามก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ภาพยนตร์จะ เอ่อดำเนินพัฒนาต่อไปได้ ถ้ามีคนดูมีผู้ชมเยอะๆมาสนับสนุนครับ ขอบคุณครับ
มันยากด้วยเพราะว่าเล่นกับน้องๆ ซึ่งแบบ <laughs> เราเราเราเห็นน้องๆตลอดเราก็เลยแบบ กลัวน้องๆจะยังไงอะตื่นเต้น
เกรงใจเขาเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ แต่เล่นกับพี่หญิงก็
เออไม่เกรงใจอ่ะ <laughs>
ไม่เกรงใจ <laughs> ไม่เกรงใจ เล่นกับพี่หญิงเต็มที่ครับ
โอเค ดีมากใจเหรอคะหญิงว่ามันมันมันหนึ่งมันมีทั้งความเกี่ยวกับความรักนะคะ ความรักในครอบครัว แล้วก็ความรักของเพื่อน ซึ่งไอตัวมนต์ดำเนี่ยค่ะ มาทำให้มันมีการแตกแยก
อืม
แตกแยกยังไงก็ต้องไปดู เพราะว่ามันเป็นการสู้กันระหว่างสายดำสายขาวอย่างที่หญิงเคยบอก แล้วมันก็จะสอนด้วยว่าคุณเลือกฝั่งไหน แล้วคุณทำแบบไหน คุณจะได้รับผลกรรมแบบไหน มันมีให้ดูหมดเลยค่ะ ต้องต้องถามของคนนี้เพราะเขาเล่นคาถา
ก็ก็ก็กลัวก็กลัวเหมือนกันนะฮะ แค่อย่างที่บอกแค่ยืนใกล้ๆท่านอาจารย์แอร์ก็ก็รู้สึกขนลุกแล้วครับ เพราะท่านของจริงนะท่านท่านศึกษาทางด้านนี้ท่านปฏิบัติทางด้านนี้ครับ แล้วก็บรรยากาศในการถ่ายทำเนาะเราถ่ายกันในโบสถ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งก็เซตมาแบบมันมันเราทานให้ขนลุกนะในขณะที่เราเล่นนะ
แล้ว
แล้วหมายถึง dialogue ที่เราพูดแล้วเสียงมันก้องในโบสถ์นะฮะมันยิ่งทำให้เราเข้าเข้าไปถึงบทบาทได้ยิ่งขึ้นครับ แล้วท่านก็จะได้เห็นในภาพยนตร์เนาะ
ใช่
ใช้คาถาจริงด้วย
ใช่
คาถาก็จริงด้วย
แล้วก็ถ่ายในในสถานที่จริงแล้ว
ถ่ายในโบสถ์จริงๆอะ
ก็ท่องไปขนลุกไปเหมือนกันครับ
ครับ
จำได้ไหม
จะจำได้จำได้อยู่
อ่า
แต่
สักนิดนึงนะสักนิดนึง
เอาจริงเหรอ มันมันเป็นคาถาเรียกผีนะ
อ่า
อ่าไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวไปชมในภาพยนตร์ดีกว่าครับผม
จะมาจริงไหม
อ่าก็ผมท่องไปขนลุกไปแต่ผมมีความสุขอย่างหนึ่ง ถ้าผมเจอก็หลายคนอ่ะ ถ้ามันมาจริงคือหลายคน
หญิงเจอแต่หญิงไม่รู้ว่ามันมันมันเป็นด้วยความรู้สึกของเราหรือเปล่า เพราะว่าต้องไปนอนในโรงแล้วมันต้องปิดฝาฝาโลงจริง ๆ ซึ่งเราเหมือนมีความรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโรงเหมือนมีใครมานอนกับเรา หรือคิดไปเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะความรู้สึกแต่ก็ไม่ได้เล่าให้ให้ทีมงานฟังเพิ่งจะมาพูดวันนี้ค่ะ เพราะว่ากลัวการทำงานมันจะไม่ราบรื่น
พี่นอนคนเดียวเลยนะ ตอนนั้นตอนที่พี่เข้าไปทีมงานออกหมดเลย
จริงเหรออ๋ออย่า
จริง
เขาของขลังกันไหมฮะระหว่างไหนครับ
ก็มีก็มีพกมีพกค่ะ ก็ต้องมีความเชื่อนะคะ คนเราก็ต้องมีแบบพกป้องกันไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อนไม่ไหนอะ
สมมติหนึ่งถึงห้าก็ห้าละครับ
หลอนมากขนาดนี้เลย
ครับผม
คือเรื่องมันจะนำพาให้คุณดูที่แบบว่าความรู้สึกหลอน
คือผมผมก็ยังไม่ได้ดูในส่วนที่ตัดเต็มเรื่องนะครับ ดูแต่ว่าในขณะที่พวกเรากำลังถ่ายทำเราก็เชื่อในในในบทละครนั้นๆแล้วสภาพแวดล้อมก็ทำให้เราเชื่อให้เราขนลุกอะครับ ผมก็เชื่อว่าเราเราเชื่อว่าเราขนลุก เราขนลุกจริงๆคนดูก็ต้องขนลุกจริงๆเหมือนกัน
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ มนต์ดำสั่งตายครับวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับผม
ค่ะ
ก็เป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญนะครับชื่อเรื่องมนต์ดำสั่งตายครับผมเป็นแนวหนังที่มาจากทางเขมรครับมนต์ดำครับผมคือปรึกษากันในทีมครับแล้วก็ทางบริษัทครับอยากหยิบเรื่องเรื่องหนึ่งที่มันใกล้ตัวครับครับผมแล้วก็มนต์ดำเนี่ยผมมองว่ามันมันเป็นอะไรที่ใครๆก็รู้จักครับแล้วครับก็เลยอยากก็อยากทำเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเราก็อยากรู้ด้วยครับว่าเอ่อเรื่องนี้มันจะออกมาเอ่อมีความลี้ลับยังไงแล้วเราก็ได้ที่ปรึกษาเป็นเนนแอร์ด้วยครับก็เลยอยากอยากทำเรื่องนี้สู่สายตาประชาชนครับผมเส้นเรื่องคือรุ่นสู่รุ่นครับก็เป็นความรักระหว่างรุ่นพ่อรุ่นแม่ครับแล้วก็เล่นของเล่นมนต์ดำกันมีมนต์ดำมนต์ขาวครับสุดท้ายก็ตกมาถูมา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 ถึงรุ่นลูกครับผม ก็เลยมีเรื่องของความแค้นตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เดี๋ยว spoil เดี๋ยว
พอแล้วพี่ เดี๋ยวเขาไม่ไปดูกัน
spoil ไปครับ <laughs> ก็อย่างนักแสดงที่ cast มานะครับก็คืออย่างอย่างอย่างที่ทราบกันคือผมผมเลือกน้องบิวมาเป็นพระเอกก่อนเลยคนแรกแล้วก็น้องพริ้งนะครับแล้วก็ไม่มีน้องเล้งแล้วก็น้อง
พี่บิวพี่บิวหญิง
ผู้บิวพี่บีน้องน้องบิวหญิงอีกคนนึงครับก็ก็เป็นพวก the gang มิสแกรนด์ทั้งหลายอะไรเงี้ยครับบอกก็พอมารวมตัวกันเป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องแล้วก็มีการเวิร์กช็อปนิดหน่อยแล้วก็ก็เริ่มถ่ายทำครับผม
บทเป็นอะไรยังไง
อ๋อ
character ครับ
ครับผมก็ผมรับบทเป็นนบครับ character นบก็จะเป็นผู้ชายที่มาดนิ่งๆ ปล่อยหนวดนิดๆหน่อยๆดูเซอร์ๆครับ แล้วก็เขาจะไม่ค่อยพูด แต่จะใช้สายตาซะมากกว่าครับ ก็จะมีความแบบเจ้าชู้นิดๆครับ
พิงนะคะรับบทเป็นพลอยค่ะก็จะเป็นผู้หญิงที่ร่าเริงสดใสค่ะแต่พอไปไปมาๆก็จะแบบเริ่มน่ากลัวแล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
เออพูดเยอะเดี๋ยวเฉลย
ใช่
ครับก็ผมเล้งณัฐพลนะครับรับบทเป็นก้องครับก้องนี่ก็จะเป็นหนุ่มสายมูที่เล่นหยอกล้อเอา อย่างอย่างว่าจะชอบแบบไปไหนต้องมูเตลูก่อนเอาไสยศาสตร์มาครอบงำตัวเองเพื่อที่จะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจครับ ครับ
สวัสดีค่ะใบเตยนะคะรับบทเป็นการ์ตูนค่ะ character ในเรื่องนะคะก็จะเป็นผู้หญิงใสๆหวานๆแล้วก็เด็กเนิร์ดหน่อยๆแล้วก็เป็นคนที่รักเพื่อนมากๆค่ะ
ก็ถามว่ายากไหมก็เล่นกับความเชื่อนะครับแล้วก็สถานที่ถ่ายทำเนี่ยแหละที่ทำให้พวกเราแบบรู้สึกว่าก่อนก่อนทำงานเราก็มีการบวงสรวงครับมีการบวงสรวงมีการไหว้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ่ายทำโดยราบรื่นครับครับผมมีมีเรื่องเดียวครับที่ถามว่าถ่ายยากไหมไม่ยากครับแต่แต่สถานที่แล้วสิ่งแวดล้อมที่เราถ่ายจริงมันก็เลยดูว่ามันอาจจะยากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เรื่องเรื่องของคาถาอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ได้เณรแอร์เป็นที่ปรึกษาเราแล้วก็เอา คาถาของจริงการปลุกผีจริงการเสกการอะไรอย่างเงี้ยครับเอามาของจริงก็ยังปรึกษาเณรแอร์ว่า เอ่อท่องได้ไหมมันจะเรียกผีมาจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> วันนั้นเณรแอร์บอกมันอยู่ที่เรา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 ทำการแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็อบอุ่นนะครับรู้สึกว่า แล้วท่านมาอยู่ใกล้ๆเราแล้วผมก็ถ่ายในโบสถ์ในอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับแล้วก็ ผ่านไปด้วยดีครับผ่านไปด้วยดีครับ
อย่างที่พี่บอยบอกเลยครับ ก็ไปถ่ายสถานที่จริงเนาะเราก็ต้องพกอะไรที่อุ่นใจไปก่อน ก็อย่างบิวก็พกพระไปครับ เป็นหลวงพ่อเงินเป็นพระที่บ้านก็พกติดตัวไว้เพื่อความสบายใจของเราตอนถ่ายทำนะครับ ก็แล้วก็เราได้เล่นกับพี่บอยด้วยมันก็เลยแบบไม่ยาก เพราะว่าผ่านผ่านมือพี่บอยมาหลายเรื่องแล้วครับ
อ้าวเหรอพี่บอยเล่นด้วยเหรอ
ก็อย่างที่พี่บอยบอกเลยครับ มันอยู่ที่เจตนามากกว่าครับ ว่าอยู่ที่เจตนาครับ
จริงๆแล้วเราก็ทำเราก็ทำอะไรที่จริงเหมือนของจริงทุกอย่างครับมีการพูดมีการท่องคาถามีการอะไรแบบคือเราใช้อะไรของจริงหมดเลยครับเพราะว่าตอนแรกที่ปรึกษากันก็เราจะเอาเราจะเอายังไงเพราะว่า
ของจริง
ทำหนังครับออกไปคนต้องถามว่าสวดอะไรกันจริงไหมคาถาถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำ research เลย ไปหาเณรแอร์เลยครับแล้วก็เอาเชิญเณรแอร์มาเลยครับผม
เราก็เลยใช้ของจริงกันหมด
ใช้ของจริงกันหมดเลย
ของจริงจริงๆ
เราก็กลัวว่าจะเจอจริง ๆเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่การปิดเลย
จริงๆแล้วที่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 น้องพิงค์ขับไปครับเป็นทางที่ไม่มีใครเขาไปครับตรงนั้นคือเป็นทางสามแพร่งแล้วก็เป็นศาลแต่ผมมารู้อยู่แล้วว่าเพราะผมไม่ถ่าย
เอาทำไมไม่บอกอ่ะ
ผมไปถ่ายตรงนั้นแล้วก็มีศาลใหญ่ศาลหนึ่งซึ่งผมก็ผมก็ไหว้แล้วผมไปไหว้กันแล้วแล้วก็บอกว่าขอเขามาว่าเออเรามาถ่ายหนังผีนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทุกคนจะออกขวาแต่น้องเขาเลี้ยวซ้ายอยู่คนเดียว <laughs> ครับผม
ก็เลย
เออ
ก็ ถือว่าเป็น
ก็ น้องพิงค์บอกว่าพี่เมื่อเมื่อคืนหนูเจอผีแล้วผมก็เงียบผมผมก็ผมบอกว่าโอเค คือไม่อยากพูดต่อครับ <laughs> กลัวกลัวกลัวกันอยู่เพราะถ่ายเลิกตีห้า
ใช
ถ่ายนะเพ่ราะว่าถ่ายดึกเลิกดึกครับผม
ใช่ถ่ายดึกถ่ายดึก
บิวบิวอ่ะบิวตอบ
อะไรนะครับ ถามว่าอะไรนะฮะ
ว่าเรื่องราวในเรื่องอะฮะมันเป็นเรื่องราวยังไงมัน
ครบรถไหม
อ๋อ
แค่เรื่องไสยศาสตร์หรือไม่เรื่อง
ครบรสไหม
จริง ๆ มันก็เป็นเรื่องมนต์ดำที่เอ่อสอเอ่อ ถ่ายทอดมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ยันรุ่นลูกนะครับก็จะมีบางเรื่องที่สอนใจคนนะครับ
อืม อืม
อย่างเรื่องที่อันนี้ผิดชั่วนั่นนะฮะก็ใครทำดีได้ดีใครทำชั่วได้ชั่ว ก็จะมีเรื่องนี้ครับ ก็ฝั่งดำฝั่งขาวก็มันก็เราก็รู้กันอยู่แล้วนะอันไหนฝั่งดำฝั่งขาว อันไหนควรทำไม่ควรทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็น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  love scene ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายครับก็คือว่าเรื่อง อวิชชาครับอวิชชาการการ การที่เราทำมนต์ดำใส่ใครอะไรเงี้ยมันคืออวิชชาอยู่แล้วครับก็คือแบบว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นคำก็มันมีคำสอนด้วยว่าถ้าทำไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ใช่ครับก็ภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆแล้วไปเมืองนอกแล้วครับไปประเทศเพื่อนบ้านเกือบหมดแล้วครับก็ไต้หวันอินโดอะไรเงี้ยครับมาเลรู้สึกมาเลกำลังฉาฉายอยู่ด้วยครับตอนนี้ หลายประเทศแล้วครับที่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 เราไปนะครับฉายก่อนบ้านเรากันด้วยครับก็อยากให้มาดูครับก็คือดูของแขกแล้วก็น่าจะดูของเขมรบ้าง ครับผม
เออใช่ใช่ใช่
ของเขมรของไทยครับผม จริงครับคืออันเนี้ย real คือ
จริงเลย
real มากครับ คือฉากที่ผมทำผมก็ ผมปรึกษากับเนนแอร์ตลอดว่าฉากนี้ทำได้ไหมอะไรทำได้ไหมคือเราอยาก เราก็อยากตอบโจทย์ความหลอนผีด้วยอะไรด้วย ก่อนที่ผมจะทำผมก็คุยกับบิวให้บิวเล่นไหมหนังผีบิวบอกเฮ้ยเล่นพี่ เราก็ เอาเขามาเล่นเลยครับ เล่นเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมมองมองว่า น่าชมครับ production ดีครับครับผม ก็คือก็คือถ้าพูดไปเดี๋ยวมันจะ
หลอนอะหลอนจริง
spoil ครับก็ต้อง
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
ไปดูครับ
ต้องรอซื้อบัตรแล้วก็เข้าไปดูนะคะ
คน น่าจะหล่อที่สุดคือขวามือผมนี่แหละคนนี้ครับ
เออ
หลอนจริงอันนี้หลอน
ลองดูลองดูใน teaser
โอเค
จริง
ก่อนฮะใน teaser ก็จะมีตัวอย่างเป็นบางตัวอย่างที่โชว์ความสยองครับ
ครับผมครับผม
<laughs> ใช่ครับอยากให้ติดตามมากกว่าคือถ้าผมพูดไปเดี๋ยวมันจะ spoil เกินไปบอกเลยมันสนุกมากๆครับ
เราก็ใช้ ซี จี อะไรเยอะด้วยครับ
ฝากภาพยนตร์เรื่องมนต์ดำสั่งตายด้วยนะครับ ก็วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ทุกโรงภาพยนตร์ครับ ก็พวกเราทำงานอย่างเต็มที่ครับ นอกจากพวกเรานักแสดงแล้วก็ยังมีพวกพี่ๆทีมงานด้วยครับก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยนะครับ
ทีมงานใช่ครับ
ที่เขาทำงาน
อืม
คือเราทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำอ่ะยันเช้าอีกวันนะครับก็อยากจะให้ทุกคนมาดูครับ
ใช่ ยันสว่างอีกวันเลยครับ
รับชมกันครับ ฝากด้วยนะครับ มนต์ดำสั่งตายครับ